อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
บาหุงสหัส
สมปิเนมิตาสาวุทันตังคีเมขรังอุทิตโกราชเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกมปิโยชิตสัมภราติงโกรัมปนารวกมันตมทัทยาขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิ ราคิริงคชวรังอติมัตถภูตังทาวาคิจากรรมสเนวสุตารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิอุกิตกากรรมติอัตถสุทารุนันตังทาวันติโยจนะปะทังคุริมารวันตังอิทิภิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิกัตวานากาตมุทารังอิวะคาพินิยาจินจายทุตวัจนังชนะกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจกวัฏเกตุงวัต พิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตชิตวามุนินโท ตันเต
ชะสา
ภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิทธิงปุเต
นะเท
ระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโท
ตันเต
ชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติทิพุชเคนะสุทันทหารทังพระมังวิสุทธิชุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถกา โยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิกมยนโรสปัญโย
มหาการุณิโก
นาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาภารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะหุตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุชยมังคะเรอปราชิตปันรังเกสีเสปัทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากัมปัตโตปโมทติสุนังขันตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิกัตวานรพันตเต ปทากิเน
มนุษย์เราเอ๋ย
เกิดมาทำไม นิพพานมีสุขอยู่ใหญ่มิไป ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักหน่วงไว้ฉันไป มิได้ตัณหาผูกพันห่วงนั้นพันผูกห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สินสริงคารจงสละเสียเถิดจะได้ไปนิพพานข้ามพ้นภพสามยามหนุ่มสาวน้อยหน้าตาแจ่มช้อยงามแล้วทุกประการแก่เท่านั้นยังแต่รวนเครื่องเน้นเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย9,000มันมาทำเข็นใจ ให้ร้อนให้เย็นเมื่อยขมทั้งตัวคนคิ้วก็ขาวในตาก็มัวเส้นผมบนหัวดำแล้วกับงอกหน้าตาเว้าวอกดูหน้าบาดสีจะลุกก็โอยจะนั่งก็โอยเหมือนดอกไม้ลอยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนาพระอนิจจังพระอนัตตาเราท่านเกิดมาตั้งแต่จะตายผู้ดีเข็นใจ ก็ตายเหมือนกันเงินทองทั้งนั้นมีติดตัวไป ตายไปเป็นผี ลูกเมียผัวรักเขาชักหน้านี้เขาเหม็นสาบผีเปื่อยเน่าผุพองเมื่อญาติพี่น้องเขาหามเอาไป เขาวางลงไว้เขานั่งร้องไห้แล้วกลับคืนมาอยู่แต่ผู้เดียวป่าไม้ชายเขียวเลี้ยวไม่เห็นใครเห็นแต่ฝูงแร้งเห็นแต่ฝูงกาเห็นแต่ฝูงหมายื้อแย่งกันกินดูน่าสมเพชกระดูกกูเอ๋ยเรียรายแผ่นดินแรงกามากินเอาเป็นอาหารเที่ยงคืนสงัดตื่นขึ้นมีนานไม่เห็นลูกหลานพี่น้องเผ่าพันธุ์เห็นแต่นกเขาจับเจ้าเรียงกันเห็นแต่นกแสกร้องแรกแหกควันเห็นแต่ฝูงผี
ร้องไห้หากันมนุษย์เราเอ๋ยอย่าหลงนักเลยไม่มีแก่นสารอุตส่าห์ทำบุญค้ำจุนเอาไว้จะได้ไปสวรรค์จะได้ทานพระพุทธเจ้าจะได้เข้าพระนิพพานอหังวันทามิสัพพะโสอหังวันทามินิพพานปัจจโยโหตุภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
มะยังภันเต
มะยังภันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
สาธุ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทัง
สมาธิ
ยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสนทะเย
อิมานิ
อิมานิ
มายังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนสยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกขุสงฆ์
แด่พระภิกขุสงฆ์
ขอพระภิกขุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกขุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ โอกาสครูบาอาจารย์ ออกไม่ออกเนาะ อนุโมทนาบุญ วาระถวายภัตตาหารเพลวันพุธ วันพุธนี่ก็มีกิจกรรมเนาะเฮ็ดบุญวันพุธ ตอนแลงก็มี ฝรั่งมานั่งสมาธินำ อันนี้ก็ติดต่อกันมา ครึ่งปีแล้วล่ะนะก็อนุโมทนาบุญ สนับสนุน ตอนแรกก็รู้สึกว่าก็ ตอนนี้ก็มีอยู่5-6คนเนาะที่มาประจำ เขาก็มาตั้งแต่พู้นตั้งแต่ เดินธุดงค์เนาะ ธุดงค์มา ที่เฮาเลี้ยง พระธุดงค์เนาะ
โดย
คนก็มาเต็มลานวัด <laughs> มื้อนั้นจำได้อยู่เนาะ
โดย
เขาบอกว่าบุญกุศล ให้นึกถึงดูๆ นะเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายอย่างบางเที่ย เฮาก็ลืมไปนะ แต่เฮานึกแล้วมันก็มีความสุขโอ้เฮาได้เฮ็ดความดีหลายอย่างอยู่ตัวนี้ นึกย้อนไปตลอดที่ผ่านมานะ ก่อนเฮ็ดก็คิดนะขณะเฮ็ดก็คิด หลังจากเฮ็ดแล้วก็คิดนำก็ดีเด้บางเที่ยมันก็อาจสิ ท้อแท้ในชีวิตโอ้ชีวิตบ่มีหยัง แต่นึกถึงบุญกุศลโอ้เฮาเคยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ช่วยเหลือวัดวาพระศาสนาหลายสิ่งหลายอย่างสนับสนุน ให้กิจการวัดวามันก้าวหน้าขึ้นอันนี้มันก็คิดดูๆมันก็สิเฮ็ดให้เฮามีกำลังใจนะว่าโอ้เฮาอยู่ไป ช่วยวัดวาพระศาสนา เนาะเฮ็ดให้พุทธศาสนาของเฮาเจริญรุ่งเรือง ตอนนี้ก็กลับมาครบ5แล้วเนาะ เดือนหน้าก็สิครบ6ดอก เดี๋ยว หลังจากวันที่9มหาจอยก็สิกลับมาเดี๋ยว สิไปรับกับพี่สายัน
โอ้กลับมาเลยบอกเนาะ
กลับมาอยู่
คุณพระมาแล้วบ่
พระเพิ่นสิมามื้ออื่น
โอ้มามือ
ก็สิได้ครบ6เนาะวัดเฮาก็มี6
โดย
การ มันก็ซอยกันวัดใดมีพระหลายเขาก็ มาขอ ให้ไปซอย ด้านนั้นด้านนี้เฮาก็คิดว่าเพื่อพุทธศาสนา ถ้าวัดเฮาบ่มีภาระหยังเฮาก็แบ่งไปซอยกัน เรียกว่าอนุเคราะห์กันเนาะ เกื้อกูลกัน นะวัดเฮาก็มีพระ หลายองค์นะเพิ่นก็เอามีความรู้ความสามารถด้านใดก็ไปซอยกันจังซี้ ก็เรียกว่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพราะบางเที่ยพระก็หายาก บางเที่ย อาตมา มหาจำได้เนาะ มีโยมเพิ่นแม่ตายนะ อยู่ในอเมริกานี่ มีแต่พวกเจ้าของ ก็นิมนต์ มหากับอาจารย์เสียนไป พากันขับรถไป5-6 ชั่วโมงนะ
เขาเจ้าบ่มีวัดได้บ้าน
บ่มีวัด
อืม
เอาไปแล้วก็เผา มีพระสององค์แม่ออกไปนำสองคน แล้วก็มีแม่กับลูก สี่คนเผาศพ <laughs> เป็นตะลิโตนลิโตน
โอ้
แล้วก็
ว่าเขาเจ้าบ่ไปพบไผนี่ เจ้าบ่ออกไปซะ
โอ้เขาเจ้าบ่ออกสังคมซึ่ง
บ่ออกนี่ก็มีเท่านั้นน่ะ
ครับ คือบ่มีญาติพี่น้องนะแล้วก็ไปอยู่ในหม้อง
คือนางนี่ลูกตู้หลานตู้ที่ย่อยก็มีแต่ครอบครัวเรา
ก็เป็นตะลิโตนไปกลับก็โอ้ ไปแต่เช้าออกไปเช้ากว่าสิกลับมาฮอดก็
มันก็หลายอยู่ครับ เห็นหลายอยู่
<laughs> จั่งซี้ล่ะก็คือชาวพุทธเรามีวัดมีพระ <coughs> ก็ดีใจ ถ้าเมืองใดมีพระหลายๆก็โชคดีเนาะเมืองใหญ่ๆ ถ้าบางเมืองนี่ มีแม่ออกอยู่ผู้หนึ่ง เพิ่นส่งปัจจัยแหน่ส่งอาหารแหน่มาถวายวัดเรานะเพิ่นเห็นพระสวดมนต์ทางออนไลน์ เพิ่นบอกโอ้อยู่เมืองเพิ่นบ่มีวัด สิเฮ็ดบุญก็ยาก
อืม
บ่คือจั่งอยู่บ้านเราเนาะย่างออกไปหน้าบ้านก็ใส่บาตรได้
แม่นครับ
ไปวัดได้ นะเพิ่นก็อาศัยจั่งซี้ล่ะ นะเดี๋ยวก็ส่งนั่นมาเดี๋ยวก็ส่งนี่มา อาหารกระป๋องแหน่ โอวัลตินแหน่อิหยังแหน่ การนี้ก็เรื่อง นะ ช่วยกันนะช่วยเหลือกันพึ่งพากัน
ก็สาธุนำเพิ่นเนาะครับ
ครับ อนุโมทนาเนาะต่อไปก็ตั้งใจ
โดย
หยาดน้ำรับพรเนาะ อนิมนต์มหาเปิด <laughs> ยะถาโยมคิดถึง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัช
ชชันตุสัพพะโรโค Vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Iminā
puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ
satipaññā
sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.